บ้านไปเดียวโอเคนะพอับพอมาโอเคเราเรียกเสียงนะครับพี่บอลสายอากจะเคลียรระหว่างสฝั่งที่ขอการแจกของละลูกกันค่ะก็วันนี้นะครับก่อนที่จะถือว่าอาทิตย์ที่เราพี่เบิร์ดจะไม่อยู่พวกเราแล้วคือวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาเรียกมาคุยตรงนี้ต่อหน้าสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่านคือวันนี้ยังมีอะไรติดค้างหรือว่า รายใดทั้งสิ้นผมขอเป็นพี่ถ mm ุนและพี่กิ๊ฟพี่กระลอกพี่น้องทุกคนขอเป็นส่วนตัวกลางในเรื่องทรัพย์สินเดิมของพี่เบิร์ดใดทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้พี่ฝนมีความคิดเห็นเป็นยังไงครับก็เอาตามลกระบเลยตามคืออย่างทุกคนพูดเดี๋ยวพี่ก็จะจะรับฟังและก็จะทำตามทุกอย่างนะครับแต่วันนี้ป็นต้อไปมีอะไรบ้างคะที่บกจ คือให้คุณบอลจัดแว่ง่านอาจาจะ,จะ,จ,ะ,จ,ะ,จ,ะจะให้พี่ตอ,อบว่าไงเอาอยา่างงี้สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆสัส้นๆและกระชับถ้าพี่ผลเห็นว่าผมพิคานได้เลยนะผมขอทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่โรเบิร์ตได้ฝากผมไว้คือทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นของพี่โรเบิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ที่เป็นของพี่เบิร์ตจากวันนี้เป็นของลูก และเมียทั้งหมดพี่และญาติโอเคไหมครับโอเคครับพี่โอเคชัวร์นะต่อหน้าพี่ชายเลยครับแล้วก็ไม่มีมาโพสต์แฝงหรือว่าอะไรทั้งสิ้นโอเคไหมเข้าใจเข้าใจไม่พูดถึงโอเคพี่โอเคพี่โอเคโอเคครับพี่หมนโอเคโอเคสาบานเลยครับโอเคเพื่อให้พี่เบิร์ดไปสบาย น้หลงโอเคแล้วคับโอเคถ้าเกิดเขาไม่โอเคพี่จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่หน้าพี่เาับพี่เป็นตัวแทนของญาญาใช่ตรงที่พี่คนเดียวเยพราะว่าที่ผมรู้สึกว่าที่เอธามาิสัมภาษณ์ไปเกี่ยวกับน้นหลงถามว่าความรู้สึกที่เขาพูดไปวันที่วันที่เอ่อคุณบอลบอลมาเยี่ยมมาเยี่ยมระเบิดให้เงินระเบิดเท่าไหร่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมาพูดกับผมแบบนี้ ซึ่งที่ผ่านมาผมมาเป็นประจำถูกไหมคะพี่แจ๋วใช่ค่ะใช่คือผมคือพี่บอลเขาจะมาทุกวันมาทุกวันไม่มีไม่มีว่าวันไหนจะไม่มาแม้แต่วันไหนที่มีงานเลิกงานดึกขนาดไหนตีสองตีสามเขาก็ต้องมาพร้อมกับอาหารของพี่เบิร์ดเพราะว่าพี่เบิร์ดเขาบางทีเขาต้องกินอาหารตอนตีสามพี่บอลก็ต้องหิวมาถึงน้องๆอง่ออะ ถ้าเขาไม่อยู่เขาต้องฝากให้เด็กที่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อจะดูแลพี่เบิร์ดช่วยพี่หาซื้อกับเพิมกับข้าวต้องสั่งทุกอย่างห้ามไปไหนนะต้องดูแลถ้าพี่เจียวไม่อยู่ก็ให้เด็กน้องๆออยู่แทนซึ่งไม่เคยขาดตกบกพร่องเขาจะสั่งกำชับอะไรเลยค่ะแล้วคือบอลเอาเงินมาให้เราเบิร์ตเท่าไหร่ผมก็สะอึกพี่เบิร์ดเดินมาส่งผม นะฮะนี่ผมก็าาังแจ้งที่ลาหลงพูดนะว่าผมด้วยความที่ผมสืบผมก็พูดทาไมในใจว่าทาไมคุณถามผมแบบนี้ผมก็พูดว่าพันสองพันครับแต่ในใจผมโกรธไหมผมโกรธเขาก็เลยพูดว่าเอามาให้เยอะๆหน่อยนะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพูดว่าทําไมไปพูดขเขาแบบนั้นถ้าไม่รู้อะไรถามผมนี่พี่เบิร์ดพูดแล้วผมก็เลยรับถึงสามผมถึงเดินออกไป ผมไม่อยากกลับมาต่อกรเพื่อให้คนป่วยไม่สบายใจและพี่เบิร์ดอีกวันเลยผมหาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยกมือไหว้ขอโทษผมแทนญาติพี่น้องที่เขาใช้คำพูดแบบนี้กับผมแต่ผมไม่ได้ติดใจแต่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาพี่กับพี่แจ๋วไม่เข้าใจกันญาติพี่น้องไม่เข้าใจกันต่างคนต่างอัตตินะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากให้จบณวันนี้ผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้ผมไม่อยากมาพูดออกสื่ออะไรเรื่องแบบนี้พี่โอเคขอโอเคแบบจริงๆนะครับโอเคแบบจพี่ไม่ตั้งทนายอ่ะพี่พูดตรงนี้เลยผมต้องงานให้ทุกคนไม่มีทนายพี่ทำอาชีพค้าขายแต่พี่เคยคุยกับผมว่ายังไงว่าเพราะพี่ตั้งทนายมา พี่ก็มีธนาของพี่อันนั้นช่วงระหว่างมโหเพราะเราส่งพี่ชายเราไปสู่มะเร็งแล้วคุณมาเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ที่เราบอกว่าพี่เราเป็นมะเร็งก็คือก็คือว่าเดี๋ยวต้องเอาใบนะมาให้คุณบอลเสร็จเรียบร้อยมามามาแล้วาแบบคนลารุแลวผมก็บอกพี่ก็ไม่ได้มาแค่นั้นคือว่าพี่น้องก็คุยกันในการไม่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ไงครับไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็เลยไม่ไม่รู้ครับก็คุยในโทรศัพท์นั่นแหละเรื่องมันแค่นี้แหละครับก็เลือเข้าใจผิดกันนะครับก็วันนี้ทุกอย่างเอาง่ายๆสรุปนะว่าที่ผล ยกทั้งหมดให้กับพี่แจ๋วและลูกๆใช่ใช่เป็นคนดูแลทั้งหมดใช่ตอนหน้า <No? S 2> พี่ชายเลยครับอ่าโอเคก็ขอว่าทุกกอย่างที่ว่าเรามีประเด็นกันมาจากญาติพี่น้องแล้วก็ไม่เข้าใจพวกพี่ๆก็ถ้าเขาไม่เข้าใจคิดว่าพวกพี่ไม่ดีพวกพี่ยินดีขอโทษขอโทษจากพี่น้องเราทุกคน ถ้าไม่ได้เจาคนเข้าใจผิดระหว่างตกรใจมันไวเกินไปเขาเพิ่งแแลงข่าวด้วยแล้วพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็เลยเป็นเป็นโคกันลงกันคนก็ไม่รู้เรื่องเพราะยิ่งยิ่งยิ่งลื้อมันมันก็ยิ่งไม่จบไม่สิ้นถุกที่ที่่แต่วันนี้รู้แล้วครับขอโทษุบอลว่าเขาุบอลเหนื่อยจริงๆแล้วก็ทําให้เห็นจริงๆครับที่ทางพี่จะเป็นตัวแทนทันพี่น้องครับให้คุณบอลเจริญขึ้นแล้วก็ให้ดังเดิมที่ช่วย กลัวพี่กับพี่ชายพี่อะผมไม่ขออะไรผมที่ผมออกมาวันนี้แค่ว่าผมต้องการให้พี่โรเบิร์ตพี่ถ้าพี่ได้ยินอยู่พี่อยู่ข้างหลังผมพี่วันนี้จบสิ้นแล้วขอให้พี่ดวงญาณพี่นอนตายตาหลับเถอะครับเพราะวันที่พี่จากไปตาพี่ไม่หลับพี่เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ผมทายพี่จบสิ้นแล้วพี่เบิร์ดโอเคทั้งสายจบผมมีอะไรจะพูดไหม มขีขอโทษทีมงานนะทุกคนนะแล้วก็บริษ,ษ,ษทัทที่ช่วย,วยพี่ชายเรามาตลอดแล้วก็พี่ใครแล้วก็หลานนะครับแล้วต่อไปนี้เราก็หลังจากงานแล้วเราก็จะคุยกับหลานเหมือนเดิมนะครับ <S <S ทุกอย่างจบเพราะเราไม่เคยมีไม่เคยมีว่าพี่เราเป็นดาราทั้งบ้านมีคนเดียวก็คือไม่ก็คือรู้เท่าไม่ถึงการนะรได้เป็นอย่างนี้การพ่ออยู่บ้านๆกันจะพูดกูนกูครับแต่ก็ไม่รู้ก็มาอยู่ต่างถิ่นก็ขอโทษเลยครับ เด้บางทีพี่คุยโทรศัพท์คุณบอลไม่เคยคุยกับเขาครับบางทีพี่ก็เหมือนเหมือนมอนความโมโหเขาดูแลพี่ชายอยู่เรื่องโรงพยาบาลก็ความที่พูดแทนพี่ชายหรือเปล่าหรือโมโหอะไรก็พูดแต่เขาไม่ไม่ค่อยดีจริงๆครับเขาก็ตกใจเพราะเขาไม่เคยคุยกับพี่สร้างพี่ชายพี่มาอยู่ตัวสิบปีอรเขาจะปรึกษาตลอดจะบอกตลอดบางทีคุณบอลก็โทรไปครับสี่ห้าทุ่นเขาเขาก็โทรไปแต่คราวนี้ได้ข่าวมาเราก็ได้มาเขาได้มาก็เลยมาปะกัน ที่บองตรงก็เลยการเป็น้าใจผิดแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะจริงครอบครัวเรายอมรับพี่แจ่วยอมรับนหยอมรับพี่แจ่วเขาไปบ้านที่พี่หัวหิ่งก่อนที่จะพี่ชายจะเสียไงเขาแป๊บเดียวอ่ะพี่แจ่วเขาก็แบบไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนเขาเหนื่อยพี่ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องะครับที่เคยคุยเขาเรื่องโรงบาลแล้วก็ไปอย่างนี้ไปเขาเดินเขาก็บวดเหนื่อยให้พี่ฟังตอนไปสี้าไปอะไรไง แล้วพี่ก็ทํางานอยู่ตรงนู้นด้วยครับมันเลยคุยกังนงงไปหมดเรื่องความเป็นห่วงพี่ชายมากเกินไปอะคับเพราะเราเพิ่งเจอพี่เราอะครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับและตอนที่เขามาเล่นนี่ก็ไม่ค่อยเจอกันพี่จัามีอะไรไม่มีค่ะพี่ไม่มีถ้าเกิดว่าโอเคคือพี่ก็อยากให้มันจบอะค่ะคือเห็นแต่เห็นแก่ คือถ้าถ้าสมมติว่าทางทางกับชายญาติกว่าพี่ค่ะพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะคือพี่ขอให้ขอให้เห็นเห็นแก่คนที่นอนอยู่ตรงนี้ค่ะอย่างเดียวแล้วก็พี่ก็คิดว่ามันมันถึงเวลาที่จะต้องยุติแล้วเรื่องแบบนี้มันไม่ไม่น่าเกิดมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วคนนี้ขยับมากยืดขึ้นใหม่เลย ก็ว่าขอให้จบเพราะว่าเห็นแก่พ่อแล้วก็พ่อก็จะไม่สบายใจถ้ายังยืดเยื้อกันอยู่ท<ง>ามสบายใจของพ่อ <Yeah. S 1> พ่อบอกตลอดว่าอย่าทะเลาะกันขอให้เข้าใจกันดีๆค่ะเพราะว่ายังไงแล้วมันก็คือครอบครัวทุกคนก็คือครอบครัวน้าเจ๋วก็คือครอบครัวน้าฝนก็คือครอบครัวจริงไหมคะคาว่าครอบครัวเราก็ต้องตอบโจทย์ให้ได้ครอบครัวคือต้องรักแล้วก็สามัคคีกันมีอะไรก็ต้องคุยกันตรงๆเรื่องที่ผ่านมาก็จบแค่นี้แล้วก็เริ่มกันใหม่ นึกถึงหน้าพ่อกันเยอะๆแค่นี้ค่ะทำเพื่อพ่อ,อเพราะว่าคือจะบอกว่าพี่เบิร์ดไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านครับไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะขนาดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ให้เป็นของลูกและเมียที่เขาดูแลที่เขาลําบากกันมาตั้งแต่ยังไม่ใช่โรเบิร์ตสายควันพี่แจ๋วดูแลพี่เ,พเบิร์ดเนี่ยแบบจากวันที่อยู่ห้องเล็กๆอ่ะให้เขาเถอะไม่ใช่แต่พี่เคยขอแย้งนะพี่เคยโทรบอกบอลตั้งแต่พี่พี่ยังไม่เสียนะว่า คือว่าทุกอย่างพูดให้หลานคือว่าพี่ชายพี่เป็นอะไรพี่คือว่าพี่ก็มีบ้านแล้วเซอบอลก็บอกพี่บ้านหลังเล็กให้ลูกบ้านหลังใหญ่พี่แจ๋วแม่ครับแล้วแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่จะมาเอาพี่ไม่ได้เอาแล้วพี่ก็มีบ้านที่หุยหินเพราะว่าคือพี่พี่แจ่วก็ไปเห็นบ้านหลพี่พูดอย่างกี้ายวมัจะไม่พี่ไจ่จบม่ครับไม้ถ้าพี่ไม่พูดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่จะมพี่ไม่ได้ไมาได้พี่กอุีส่าหที่หุ่ยห่นเพร่ะว่าคือพี่พี่แจ่วก็ไปเห็นบ้านหลังเรื่องมาเกบ้านหลังใหญ่าอ่แ พี่ต้องรู้สิผมไม่อยากมานั่งทะเลาะตรงนี้นะพี่ฝนผมไม่อยากมาทะเลาะตรงน้้พี่เบิร์ดพี่พี่ต้องรู้ว่าทําไมถึงเรามาคุยกันเพราะอะไรทําไมผมถึงต้องมาคุยต่อหน้าทุกคนเรื่องนี้ผมไม่อยากให้มาตลกกันทีหลังมันไม่ใช่เรื่องสนุกผมไม่อยากมาเป็นตัวละครในเรื่องนี้นะครับ,รบผมอยาก่าคุยตรงน,นี้ต่อหน้าพี่เบิร์ด พี่ต้องจบตรงนี้นะครับจบครับพี่จบไม่มีมาเรียกร้องทั้งสิ้นนะครับหยุดทุกสาบานแล้วก็ต่อหน้าคุณไม่เป็นไรผมว่าวันนี้รเด็กเพียงคนเดียวแล้วถ้าจบโอเคไม่มีอะไรก็ื่อเพืพี่รับผิดชอบที่บ้านด้วยทุกอย่างอ่าลงกับพี่คนเดียวแล้วโอเคมาได้จบไปเนาะต่างนั้นไม่มีอะไรต่อไปไม่ได้มีปัญหาก็ต่อไปอ่โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคโอเคนะ โอเคจับมือกันเถอะโอเคจบนะโอเค